ฟาง-พิชญาเสิร์ฟความแซ่บจัดบิกินี่ขาวอวดเนินอกดุมๆเล่นเอาใจหวิวเลย ฟาง-พิชญาสวยแซ่บโดนใจกับบิกินี่สีขาวอวดเนินอกดุมๆหน้าหนาวเราไม่แผ่วเอาความเซ็กซี่เข้าสู้ไปเลยสิคะสวยแซ่บโดนใจสุดๆกับสาวฟาง-พิชญาดาราสาวหวานใจเอเอพีรวัตรที่ล่าสุดเธอมาในลุคบิกินี่สีขาวอ่อนละมุนแต่ความแซ่บที่มีนั้นไม่อ่อนโยนเหมือนชุดเลย inner ตัวแม่จัดเต็มเซ็กซี่ร้อนแรงอวดเนินอกแบบดุมๆผมปลิวแบบสบายๆพร้อมแคปชั่นรู้สึกใจหวิวๆเหมือนหิวอะไรที่ไม่ใช่ข้าวบอกได้คำเดียวว่าตาดไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนไม่ว่าจะชุดหน้าผมแคปชั่นดูปังไปซะหมดทุกอย่างนี่แหละนะคนมันจะแซบไม่ต้องพยายามก็แซบองค์ประกอบภาพเอ่ย location เอ่ยลงตัวสุดๆว่าแล้วก็ซ้อม inner จือปากแบบสาวฟางก่อนหนึ่งกรบใครบอกจะเข้าฤดูหนาวแล้วก็ใส่บิกินี่สู้ไปเลยสิคะเออขอขอบคุณภาพ ไอ จี ฟาง-พิชญาภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวกระปุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ